สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย สมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป ท่านผู้ชมผมกำลังจะมาอัดคลิปนะเว้ยแต่ตอนนี้คือ ใบไม้ไปไหนหมดวะ <laughs> ใบไม้หายหมดเหรอช่างมันเถอะไม่เป็นไร มานะครับผม สวัสดีครับผมวันนี้ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้ในเกม Roblox โหมด Military Tycoon นะครับผมนะ เนื่องจาก Hovercraft มันเพิ่งเข้ามาใหม่นะท่านผู้ชมจากที่เราได้ทำภารกิจอันนี้นะท่านผู้ชม มานะครับผมผมจะเอา Hovercraft นะครับผม Zubr Hovercraft กับ Super Hovercraft มาเปรียบเทียบกันหลายๆคนอาจจะงงว่า Super Hovercraft มันคืออะไร เพราะว่ามีบางคนน่าจะส่วนมากหรือส่วนน้อยอันนี้ผมไม่รู้น่าจะไม่มีนะท่านผู้ชมนะ Super Hovercraft ลำนี้เว้ย นี่ก็คือสีส้มๆที่จมน้ำอยู่เวรกรรมมึงจะจมน้ำทำไมวันนี้อยากจะออกกล้องทั้งที มันเป็น hovercraft ที่มีอาวุธนะครับผมนะซึ่งสถานะมันใกล้เคียงกับ hovercraft Zubr ลำนี้นะที่เราทำภารกิจเอา มานะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเรื่อง Super Hovercraft ก่อนผมได้มันยังไง ผมได้มาจากการหมุน spin นี่เว้ยขวามือเรานี่ แต่ก่อนมันจะมีนะครับผมมันจะมีแทนที่ F22 กับ minigun Edger นี่นะมันจะอยู่ตรงแถวนี้แหละแถว F16 อะไรก็ว่ากันไป มันจะมีมาให้หมุนนะครับผม ของรางวัลแต่ละอย่างในนี้มันจะมีผลัดเปลี่ยนกันนะครับผมอันนี้ผมไม่รู้ว่าอะไรมันจะมาตอนไหนนะท่านผู้ชม ประมาณนั้นนั่นแหละผมก็ได้มาจากนี้แหละผมหมุนได้เว้ย โอเควันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบกันนะครับผม Super Hovercraft กับ Zubr Hovercraft นะครับผมนะว่า ใครจะเป็นยังไงใครจะโหดกว่ากันนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่า Zubr Hovercraft เนี่ยมันมีสถานะที่ถึกกว่านะครับผมแข็งแกร่งกว่านิดหน่อยนะท่านผู้ชมแต่มันจะคันใหญ่กว่ามากเลยนะท่านผู้ชมคันใหญ่โคตรใหญ่เลยแต่ Super Hovercraft มันลำนิดเดียวนะเป็นเรือครึ่งน้ำครึ่งบกทั้งคู่นะครับผมนะโอเคนะก่อนรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์คนละ1ไลค์ได้ไหมครับผมนะเดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบกันนะครับผมเรือครึ่งน้ำครึ่งบกโอเคไปดูกันเลยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเรื่องการอัปเกรดของ Super Hovercraft นี่ก่อนนะผมยังไม่ได้อัพไม่สุดนะท่านผู้ชมผมยังไม่ได้อัพความเร็ว speed แล้วก็ปืน minigun นะเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าปืน minigun ที่ใช้100เพชรนี่มันคืออะไร ปืน minigun นะท่านผู้ชมนี่มันจะมีตรงข้างๆนี่ไป4จุดไว้ท่านผู้ชมให้เพื่อนเราสามารถยิงได้นะ ประมาณนั้นนะเป็นปืน minigun ข้าง hovercraft ของเรานั่นเอง ความเร็วของ hovercraft นะครับผมนะความเร็วอยู่ในน้ำจะอยู่ที่ประมาณ70นะท่านผู้ชม ความพลิ้วเมื่ออยู่ในน้ำก็พลิ้วจัดนะท่านผู้ชมนะน่าจะพลิ้วกว่า Zubr หรือเปล่านี่ผมไม่มั่นใจนะ ความเร็วเราจะมาดูความเร็วก่อนเห็นไหมความเร็วอยู่บนบกก็เท่าเดิมนะท่านผู้ชมความเร็วอยู่บนบกก็วิ่งอยู่ที่ประมาณ 60-70 เหมือนเดิมนะ ความเร็วบนบกก็จะประมาณนี้ กับในน้ำเท่ากันความพลิ้วในน้ำกับบนบกก็เท่ากันโอเค ข้อแรกความเร็วความพลิ้วของ Super Hovercraft ก็จะประมาณนี้ต่อมาเราจะมาพูดถึงเรื่อง Zubr นะครับผม Zubr Hovercraft นี่มันไม่มีการอัปเกรดนะเว้ย มันมาแบบเครื่องเดิมๆเลยนะท่านผู้ชมนี่ความเร็วมันก็ แต่สถานะมันเท่ากันกับ hovercraft นะเท่ากันกับ Super Hovercraft 60-70 เหมือนกันนะท่านผู้ชมความพลิ้วก็พลิ้วมากเลยนะถือว่าพลิ้วมากเลยนะ มันเป็นลำใหญ่ที่โคตรพลิ้วเลยนะแต่ตอนนี้ผมสงสัยว่าทำไมมันไม่มีใบไม้วะ ใบมะพร้าวหายไปในสงสัยหล่นหมดนะท่านผู้ชมมันก็พลิ้วแหละ สำหรับ Zubr Hovercraft ความเร็วความพลิ้วผมให้เท่ากันนะ แต่อันนี้มันจะลำใหญ่กว่าเว้ยแต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรหรอกก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชม ต่อมาเราจะมาพูดถึงเรื่องของความถึกนะท่านผู้ชมความแข็งแกร่งเว้ย มันจะปาดบนนี้ได้นะท่านผู้ชมมา ครั้งแรก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ้าว แตกแล้วกูโดนอะไรแตกนี่แป๊บหนึ่งเมื่อกี้มันระเบิดหรือโดนอะไรวะน่าจะประมาณ10 ทีนะท่านผู้ชมแตกนะ ต่อมา Zubr Hovercraft จะโดนกี่ทีวะ มันคันแบบใหญ่มันจะปาดไปแตกเลย <laughs> โอเคครั้งที่1 2 3 18 18 ทีท่านผู้ชมแตกเว้ย Hovercraft Super Hovercraft 10 ทีนะอันนี้18ห่างกันเป็นเท่าเลยนะท่านผู้ชม โอเคสำหรับความถึกนะ Zubr Hovercraft ก็ชนะไปนะท่านผู้ชมโอ้โหลำใหญ่ไม่พอถึกกว่าด้วยมันก็สมควรแหละเพราะว่ามันลำใหญ่กว่าไงมันก็ต้องทำถึกกว่าอยู่แล้ว มานะครับผมต่อมาเราจะมาพูดถึงเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆในยานพาหนะนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดถึง Super Hovercraft ก่อน Super Hovercraft นี่จะมี bomb นะครับผม ไม่สามารถล็อกเป้าเครื่องบินได้นะอันนี้ผมบอกไปก่อนจะมีทั้งหมดประมาณไม่9ก็12นัดเดี๋ยวเรามายิงกันเลยว่ามันมีกี่นัดนะ
1 2 3 4 5 6 7 8
9 นัดนะท่านผู้ชมจะมี bomb ตรงนี้9นัดแล้วก็มีปืน minigun อยู่ข้างนี่4กระบอกนะท่านผู้ชมก็ถือว่าเป็นอาวุธที่โหดเหมือนกันนะ minigun นี่ไม่รู้ว่าเป็น minigun ระเบิดหรือเปล่าผมไม่ได้อัปเกรดนะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นไง มันจะมีปืน minigun ไว้อยู่ข้างนี้ให้เพื่อนเรายิงได้ โอเคเรื่องอาวุธก็จะประมาณนี้นะของ Super Hovercraft ก็ถือว่าเป็นอาวุธที่แรงนะท่านผู้ชมนะ bomb มันนี่ ยิง9นัดเลยเห็นไหม9นัดติดได้แบบนี้เลยนะก็ถือว่าใครมีหนึ่งก็ สามารถเอามาใช้ได้นะสู้กับรถถังโคตรดีเลยบอกเลย สู้กับยานพาหนะทางบกได้ทุกชนิดเลยนะอันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นแล้วก็สู้กับ เรือได้สบายนะ ถ้าท่านผู้ชมมีทักษะการหลบนิดหน่อยนี่น่าจะชนะเรือพวกนี้ได้อยู่ แต่ข้อเสียคือมันสู้เรือพวกนี้ยากมากท่านผู้ชม ถ้าไม่เก่งจริงๆก็สู้ไม่ได้ครับผมก็สู้เรือพวกนี้ไม่ได้เหมือนกันโอเคก็จะประมาณนี้นะสำหรับเรื่องอาวุธ ต่อมานะครับผมอาวุธของ Zubr Hovercraft นะครับผมจะมีกระสุนระเบิดนะซึ่งเป็นกระสุนระเบิดที่โคตรแรงแล้วก็ bomb เหมือนกันนะแต่ bomb กี่นัดอันนี้ผมไม่มั่นใจ bomb น่าจะเยอะอยู่นะผู้ชมเดี๋ยวผมจะยิง bomb ไปก่อนแล้วกัน นี่ bomb คลิกเมาส์เอา1 2 3 4 5 6 7 6อ่ะ มี bomb 6นัดเหรอ มีแค่6อ่ะแล้วเรามาดูกระสุนระเบิดนะผู้ชมกระสุนระเบิดกด F เอานะ 10มี10นัดนะท่านผู้ชมกระสุนระเบิด ผมจะบอกให้นะไอ้ตรงที่มันออกจากตรงนี้นี่ท่านผู้ชมที่ผมยิงให้เมื่อกี้มันแรงเท่ากับ damage ของรถถัง1นัดเลยนะเว้ย1นัดในนี้ก็แรงเท่ากับรถถังเลยนะ ก็ถือว่าเป็นอาวุธที่โหดเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะเรื่องอาวุธผมให้ซูเปอร์ โหดกว่ามากเลยนะท่านผู้ชมเพราะว่ามันมีปืนอันนี้เว้ย ที่ยิงแรงเท่ารถถังเลยนะแต่มันก็ไม่สามารถล็อกเป้าเครื่องบินได้นะสำหรับ bomb ใน Zubr Hovercraft นะ โอเคก็จะประมาณนี้แหละสำหรับเรื่องอาวุธผมให้ตัวนี้โหดกว่าแล้วกัน ข้อต่อมาเราจะมาพูดถึงเรื่องความคุ้มค่านะท่านผู้ชมนะ ทั้งสองลำได้ออกจอพร้อมกันเป็นไงท่านผู้ชมอีกลำหนึ่งจอดอยู่นู่นนะ <laughs> ผม spawn ไปจอดอยู่นู่น อีกลำหนึ่งอยู่นี่ ความคุ้มค่าสำหรับ Super Hovercraft นะที่ผมได้มามันก็ถือว่าคุ้มนะเพราะว่ามันได้มาฟรีเว้ย แต่ผมไม่รู้ว่าถ้าจะซื้อเอามันจะมีขายหรือเปล่าวะ ก็รอมันมาใน spin นะท่านผู้ชมถ้ามันมาใน spin ก็ดีถือว่าคุ้มนะถ้าใครหมุนได้นี่โหดเอาไปสู้กับรถถังได้สบาย Hovercraft Super Hovercraft ก็ถือว่าโคตรคุ้มเหมือนกัน นะท่านผู้ชม แล้วก็ Zubr Hovercraft นี่ทำภารกิจเอาบอกเลยภารกิจทำนานมากนะท่านผู้ชม มันก็ไม่นานหรอกให้กี่วันวะให้ทำ7วันนะก็ถือว่าถ้าได้มาก็ดีนะแต่มันเอาไปสู้กับเรือยักษ์ไม่ได้นะท่านผู้ชมทั้งคู่เลยสู้กับเรือรบพวกอะไรนะพวกนี่สู้กับ warship สู้กับ อะไรเนี่ยพวก NC อะไรเนี่ย North Carolina นี่สู้ยากมากนะยามาโตะนี่ ถ้าเอาไปสู้กับรถถังได้อยู่2ลำเนี่ย สำหรับ Zubr Hovercraft กับ Super Hovercraft ถือว่าอันนี้ก็คุ้มเหมือนกันเลย Zubr Hovercraft ถือว่าเป็นเรือที่ลำใหญ่มาก ครึ่งบกครึ่งน้ำทั้งสองผมก็ให้ความคุ้มค่าเท่าๆกันนะท่านผู้ชม เพราะว่ามันฟรีทั้งสองไงเราไม่ได้เสียตังค์เติม มา ต่อมาเราจะมาพูดในเรื่องการดีไซน์ออกแบบนะท่านผู้ชมนะ อันนี้นะท่านผู้ชม Zubr Hovercraft เนี่ยผมถือว่ามันออกแบบมาความสมจริงผมให้เต็ม10เลยแล้วกันเพราะว่ามันเหมือนของจริงมากนะอันนี้ผมไป search ดู Google มาโอเคเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะถ้ามีรูปนะเดี๋ยวกูขึ้นรูปให้ดูถ้าไม่มีก็ไม่ขึ้นเวรกรรม <laughs> เรียกว่าการดีไซน์ออกมาโคตรเท่เลยนะเว้ย สำหรับ Zubr Hovercraft ก็ถือว่าการออกแบบมาดีสวยงาม ต่อมานะครับผมการออกแบบ Super Hovercraft แต่อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันออกแบบมาจากของจริงหรือเปล่าหรือยังไงวะน่าจะของจริงเลยมั้งแต่ผมไป search ดูมันไม่มีอะไรที่หน้าตาใกล้เคียงกับอันนี้เลยนะ แต่ก็ถือว่าการออกแบบสบายๆนะอันนี้ชิวๆแบบไม่มีอะไรมากนะท่านผู้ชมก็ถือว่าเท่เหมือนกันแต่ไม่ให้เท่มากหรอกการดีไซน์มันส้มๆเหมือนแครอทยังไงไม่รู้ <laughs> แต่ก็ถือว่าโหดแหละไม่เท่แต่ก็โหดเว้ย แต่ลำเมื่อกี้รู้สึกว่ารายละเอียดมันเยอะกว่านะแต่อันนี้มันน่าจะเป็นลำเล็กเลยท่านผู้ชมรายละเอียดมันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ โอเคความเท่ก็ผมชอบอันนั้นแล้วกัน Zubr Hovercraft โอเคแต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรหรอกความสวยงามไม่ใช่ มาท่านผู้ชมสรุปก็คือทำไมมะพร้าวไม่มีใบวะไม่ใช่ละ <laughs> สรุปก็คือ Super Hovercraft นะครับผมโหดกว่ามากเลยนะโหดกว่ามากเลยนี่ผมไม่ได้พูดเล่นนะ มันลำใหญ่กว่าแล้วก็มีอาวุธที่โหดกว่านะประมาณนั้น แต่ความเร็วความพลิ้วเท่ากันกับ Hovercraft Super Hovercraft ก็ถือว่า Super Hovercraft ทำได้ดีนะท่านผู้ชมเพราะว่ามันเป็นลำที่เล็กกว่ามากเลยนะ มันคนละไซส์เลยนะประมาณนี้นะ โอเค มาวันนี้กับการเปรียบเทียบ กันก็ขอจบคลิปตรงนี้นะท่านผู้ชมนะโอเคมาวันนี้ก็ขอจบคลิปตรงนี้นะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย